สบายดีตอนเช้าทุกคน ตอนนี้หากะตื่นนอนแล้วก็แต่งตัวอาบน้ำอีหยังแล้วล่ะ มื้อนี้บ่ได้เปิดร้าน มื้อนี้แม่จะปิดร้านเพื่อไปตลาด แต่ว่าอูกำลังจะเตรียมของเพื่อไปอ่าเอาข้อมูล แล้วรอท่า มื้อนี้จะไปกับน้องสองคน คืออูหั้นบ่ลึงเส้นทางทางด้านนั้น อูเคยไปเทื่อเดียว แต่ว่าอูบ่ลึงเส้นทาง แล้วอูจะให้อูจะให้น้องขับรถให้ แล้วอูจะซ้อน แล้วอูจะเอาแบบสอบถามตัวนี้ เดี๋ยวอูเขียนให้เบิ่ง อูจะเอาแบบสอบถามตัวนี้ที่อูเฮ็ดมาสาม สามหน้า แต่ว่าอูหั้นก๊อปปี้หน้าก๊อปปี้หลังเพื่อบ่ให้เพื่อประหยัดเจีย แล้วทีนี้อูสิเอาไปอ่ะเซอร์เวย์ก่อน เอาไปเซอร์เวย์ให้อันประชาชนที่อันอูสิไปสอบถามหั้นนะ เอาไปเซอร์เวย์ก่อนว่าเอออันตัวแบบสอบถามที่อูเอาไปหั้นมันจะอันลูกชาวบ้านหั้นจะตอบได้บ่หั้นนะ ว่าชาวบ้านหั้นจะตอบคำถามที่เราอันเฮ็ดมาหั้นได้บ่ ก็เลยว่าเออเอาไปเซอร์เวย์สอบถามเบิ่งก่อน คันว่าเฮ็ดได้เราก็ย้ายแบบสอบถามเลย คันถ้าแบบว่าเอออันเพิ่นหั้นยังตอบแบบสอบถามที่เราเฮ็ดมาบ่ได้หั้นนะ ก็สิเอากลับไปเปลี่ยนแปลง แล้วก็เอาไปผ่านอาจารย์อีกเทื่อหนึ่งว่าแบบสอบถามมันผ่านบ่หรือบ่ผ่าน แล้วเราก็สิเอามาย้ายใหม่อีก <laughs> มันต้องสองเทื่อ เอาเบิ่งแม่เฮ็ดหยังกิน เฮ็ดหยังกินแม่ แม่ว่าต้มปลาป่นบ่เฮ็ดเด้อนะ แกงหน่อสุผักป่นปลา มาเบิ่งดู โอ้ย ต้มปลา อันนี้ว่าหมกเผ็ดน่ะ อันนี้หมกเผ็ดเอาไว้จี้ ติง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 เอาแม่หอมตายหมดแล้ววะอืม
หอมบุอันป้อมนะ
อือ
มันใหญ่เลยนะ นี่มันเทาเลย
เผาหมดละ อันนี้ตัวหมกเผ็ดโอ้
ไม่ได้เปิดน้ำเลย
ตัวนั้นหันวะเขาคือว่าเปิดทิมปะไว้เด้
อ๋อแม่เปิดอยู่ดิ
อ๋อมะเขือขึ้นหมดแล้วว่ะ
อืม
อืมเฮาคือเป็นอึ้งลึงหนึ่งว่ะ เป็นแต่ในกล่องสุดเนาะ
โอ้งาม
งามเนาะ เป็นน้ำคนได้บ่ได้เป็นน้ำกล้องได้งามนี่นะ
ธรรมศาสตร์
ธรรมชาติลงโทษ
ก็ทำมันเบียร์อันนี้ลูกนะ
ฮะเบียร์หยัง
แม่
เออเน่แตกอะดิเผ็ดอันนี้มันเผ็ดแฮงหมอเผ็ดตัวนี้
บ่บ่บ่เผ็ด
บ่เผ็ดแม่นบ่
อืมเผ็ดมันก็
ต้องใส่เผ็ดอันเฮาว่าต้องใส่เผ็ดแห้งกินอ้าหมักรอดปลาดาวคือบ่เป็นมากปีนี้ ปีกายนี่เป็นบ่ป้าดาว เป็นห้าหน่วยหกหน่วย ปีหน้าเดี๋ยวมันก็เริ่มเป็นใหม่ เก็บมะเขือไปไว้กับป่นก่อน เก็บมะเขือไปกับป่นก่อน ได้สองหน่วย อีกหน่วยหนึ่งมันบ่แก่ ฮั่นแหละ
ลูกเล่นจะมาส่ง
หรือว่าสิขี่ไปหามันอยู่ในบ้านวะ
ลูกไปได้
ลอง
ขึ้นทางก่อน เฮ็ดให้มันว่าเที่ยวไปซาวล่ะ
<laughs> แม่ว่าเสี่ยวแต่เช้าแม่นบ่ เบิ่งอีแม่แต่งกินก่อน ทางแต่เอาเผ็ดดิบ มื้อนี้เราบ่แต่งกินเด้มื้อนี้เราสิท่ากินนำอีแม่ อะเสื้ออันหัวกระเทียมเด้อหมกละ ป่นปลา โอ้ย คุม กุ้มเลย มะเขือ โอ้ ปีนี้มะม่วงเป็นหลายหลาย <laughs> เกียมรักน้ำมันเกียมรักน้ำ
เป๊ะนะแม่เป็นผู้มาเป๊ะมาคิดมันจะได้นำมัน
อีมะเผ็ด
มา
ใส่ป่นปลา
เฮ้ย เอาเปิดมาที่หลัง ปิดแต่แม่ ปิดแต่แม่ปิดแล้วมันก็ไปห้าโตเลย
นี่ อยู่อันโพนม่วงนี้ อยู่โพนม่วงนี้อึดน้ำ
ปิดแล้วแม่มันบุปิดแล้วบ่มาแล้วบ่มาแล้วบ่น่ะ
แล้ว อัน <laughs> เกิดศึกชิงน้ำ <laughs> ปีนี้แบบมันแล้งอีหลีปีนี้นะ แล้วมันก็เลยอึดน้ำ
ฮะ ปิดตัวนี้แล้วแม่
<laughs>
พูดแต่ว่าหลัน ก็ได้นั่นแหละ ได้ไม่คืนละ
แล้วมันคืนละ
เอ้า
อู้
ปงแม่ปงหม้อ
อันนี้เป็นหวดเขา โอ้ย โป่งบ่ได้บ่มีมือจับ
เออสุกแล้ว
ต้องหอม สะล้อว่ะ ฟังเสียงรถ
นี่มัน
ใส่ผงนัว พอ สากนี่ก็บ่คมกับซกจักหน่อยเนาะ
แต่แม่หังมักแม่นี่นะ
<laughs> มันยาวแม่นบ่
อืมมันยาว
มันตำสะดวก มันสั้นแล้วมันตำ ป่นปลา ช่วงนี้แบบมันมีโรคระบาด เราบ่กินซี้นน่ะ บ่ บ่ค่อยกินสัตว์ บ่ บ่ค่อยกิน สิบ่ บ่กินแล้วสัตว์ป่า
<laughs> มาตะกี้ไปจะกินเจียกินอะไรเนาะ
<laughs> มาแต่กี้จักกินโตหนู โตเจีย โตกระรอก โอ้ย ของป่านี่มักแรง เดี๋ยวนี้บ่กินแล้วเดี๋ยวนี้ เคล็ดลับความอร่อยของคนทำอาหารมีอะไรบ้างคะ ใส่ผงนัวเยอะๆ <laughs> ทุกอย่างก็จะอร่อยเอง <laughs>
แม่อันต้มปลาป่น
มะเขือคืนยังบ่แม่
ยัง
มันแก่หมดแล้วเนาะ
อืมเอาใส่จานให้แม่ด้วย
จานหยัง
ใส่จานนะเอามาซ่อมปลา
อ๋อ อึบ อือ พีซอีทเลย
ซ่อมกลางปลาออก
หอมกุนกุนเด้
อ้าว
อิหยัง
ปะนาโลปีปิดน้ำมาจอกจอกเลย
เอ้า บางเทื่อมันมาน้ำย่อยเดะ
โอ้
น้อยๆติหั้นน่ะ สองคนเราบ่เป็นได้ติเบาะน้ำตรงนั้นน่ะ
เขาเอาก็นานจะเป็นรัก แต่มันน้อย
<laughs> อ้า อันโฮง โฮงเลื่อยนั่นสิหมุนหมดแล้วแม่เนาะ เราย้านมันยุบลงมาเดะ โครงสร้างบ่โอเค
ไม่เป็นปีแล้ว
บ่ต้องไปอยู่ในหั้นเนาะ
ก็แจ้งอยู่กับนางคำ
แจ้งก่อ
อืม บ่ทำแรก
ตำมะเขือเด้อก็ได้ มื้อนี้ผักกับก็บ่มีมื้อนี้ เอาน้ำใส่ น้ำต้มปลาแดกใส่ ลับลับเอานี่ใส่บ่บัดนี้
อืมใส่
เอาถ้วยมาบัดนี้ถ้วยตัวเดียวน้อบัดนี้ ตัวนี้บ่แม่ใหญ่โพดบ่ตัวนี้ว่ะน้อยโพดใส่น้ออย่าตกเด้ออย่าตกเด้ออ่ะ
อืมตามแซ่บแล้วก็ได้
อืมแซ่บแล้วก็เอาเอ่ยไปไปกินข้าวกันของกินมื้อเช้าป่นปลาเจียวกุ้งเมื่อคืนมะเขือหวานกับมะเขือคืนงับ <laughs>
แซ่บบ่
แซ่บบ่นี่ข้าวเหนียวร้อนๆ
ดื่มไอ้นี่นั่นไปการกินข้าวเช้าซื่อ
อืม
บัดไอ้นี่บ่อยู่นำแล้วแม่กินประมาณเก้าโมงมื้อเช้า
อืมเก้าโมงเราพวกตอนกินสิบสองโมงอ่ะมีรถไก่ทางอ๋อ
มื้อเช้าอืมมอดไฟเด้ออู้เลื่อมตาแม่เด้อโอ้ยตาย
เราจะไปด้วยรถคันนี้ให้คนที่พาเราไปอันนี้เป็นน้องชายเป็นน้องชายล่าเดี๋ยวเรากินข้าวก่อนแล้วไปเจอกันอยู่ที่ทางที่ไปบ้านน้ำมุง
ไปตอนนี้อูมาฮอดทางจะไปอะเอาข้อมูลแล้ว ตัวนี้มันเป็นทางเส้นทางตัวเก่าที่อูเคยพาไอ้อันแน่มาไปอะท่าเรือไปห้างคมตอนนั้น และอูก็จะไปทางนั้นแหละ แต่ว่าอูบ่ได้ใช้เส้นทางเรือ แต่ว่าอูจะขี่รถจักรไป อูมากับอ่าน้องสองคนน้องขับรถจักรให้ เพราะว่าอูบ่ลืมเส้นทางแล้วขับรถบ่เก่งก็เลยให้น้องขับรถจักรให้ มันน่าจะอ่าใช้เวลาอยู่เกือบชั่วโมงอันส่วนก่อนจะฮอดบ้านนั้นเพราะว่ามันไกลจากตัวเมืองล้องชานประมาณซาวปลายกว่าหลักซาวปลายกว่ากิโลก็เลยมันต้องใช้เวลาหลายหน่อยหนึ่งโอ้มาเจอเส้นทางโหดล่ะเอ้าตัวนี้เขาเจ้าลาดยางมาเลยบ่นี่ โอ้บ่ยอมออกอีก โอ้ ขับเก่งจริงๆหรอ มันน่าจะมี อันนี้จะเป็นอ่ะน้ำตาล น้ำตาล ไอ้บอก เส้นทางจะประมาณนี้ เดี๋ยวเว้ย <laughs> ไปไว้ไปเจอกันอยู่ที่บ้านน้ำมุ่งเมืองล้องชานแขวงไซสมบูรณ์ เดี๋ยวคือตอนนี้อันอู้หันไปบ้านอันไปบ้านน้ำมุงไปบ้านที่อันเขาเจ้าอันอู้ที่เอาข้อมูลหันแล้ว ไปแล้วอันนายบ้านเพิ่นหันให้ข้อมูลละเอียดดีขนาดแต่ว่าคืออู้เอาแบบสอบถามมาบ่พอก็คือ แต่ก่อนหันอ่าบ้านน้ำบ้านน้ำมุงหันจะมีอ่าคนปลูกยางพาราแต่สี่สิบสองครอบครัวแต่เดี๋ยวนี้มันเพิ่มขึ้นหลายแล้วแล้วก็อันแบบสอบถามอู้บ่พอเดี๋ยวนี้อู้กำลังจะไปห้าหนึ่งหกจะไปอันเขตบ้านห้าหนึ่งหกเพื่อไปปริ้นเอกสารเพื่อว่าจะมามื้อแลงมื้อแลงอันอู้นัดนายบ้านไว้ว่ามื้อแลงประมาณสี่ห้าโมงอู้จะกลับเข้าไปบ้าน แล้วให้เพิ่นหั้นรวบรวมสมาชิกบ้านให้มาเต้าโฮมอยู่บ้านในอยู่ในบ้านอยู่บ้านในบ้านหั้นเพื่อเอาข้อมูลให้ <laughs> เกี่ยวกับการปลูกยางพาราตอนนี้เอกสารทางบ่พอก็เลยว่าเออสิไปอันก๊อปปี้เอกสารก่อน จากนี้ประมาณไปห้าหนึ่งหกกันอีกอ่าสิบห้าลักสิบห้าลักฮอดบ่วะน่าจะฮอดเนาะน่าจะฮอดสิบห้าลักโอเคไว้เจอกันอยู่ที่ห้าหนึ่งหกเขตที่แบบมีอ่างน้ำงื่มงามเดี๋ยวอูจะไปอ่านทายอ่างน้ำงื่มให้เพราะว่าตอนนี้หาก็เป็นเวลาเก้าโมงเก้าโมงเช้าแล้วถ้าเราไปอันอ่างน้ำงื่มพุ่นเราต้องได้ไปนั่งเล่นอยู่พุ่นท่าฮอดประมาณสี่โมงหรือว่าห้าโมงเราจั่งค่อยสิกลับไปบ้าน เพื่อว่าเพราะว่าตอนนี้หั้นมันเป็นเวลาตอนเช้าตอนสวยแล้วทุกคนนั่นก็จะออกไปอ่าออกไปอันสวนไปไร่หมดก็เลยบ่มีแบบคนอยู่เรือนหั้นนะถ้ากลางถ้าเป็นตอนกลางคืนหรือว่าตอนแลงที่เขาเจ้ากลับมาแต่สวนแต่ไร่เขาเจ้าแล้วเขาเจ้าจึงสามารถจะให้ข้อมูลเราได้โอเคไปเลยไปไปก๊อปปี้เอกสารก่อน อู้กับรถเคยลักมาลิ้นอยู่นี่เทื่อลักมาลิ้นทางนี้เทื่อหนึ่งอู้กับรถเคยเจิดเกือบเจิดลงหันเทื่อหนึ่งเออนี่จะเป็นเส้นทางสุดโหดเลยนะ อันนี้มันทางมันยังดีอะได้นี่ไปได้บ่นี้อู้อีหยังวะ อ่าทางขึ้นนี่มันสิขึ้นได้อยู่เนี่ย ฮะ Let's go, let's go. ได้ปะ งามขนาด
มาฮอดหาดน้ำงุกแล้ว แล้วตอนนี้กำลังสิมา อั่น มาหาหมู่ ไปหาหมู่อยู่บ้าน แล้วพอดีหมู่ชวนมาสิปิ้งไก่กินอยู่หาดเดะนี้ อู่มาที่เก่าที่เดิมที่อู่เคยพาเขาอ้ายอันแน่มา เดี๋ยวสิให้เบิ่ง ทุกคนเคยเห็นบ่ อันนี้เขาจะเอิ้นอ่างน้ำงื่ม อันนี้อยู่บ้านที่อยู่นี่แม่นบ้านนามอน แต่ก่อนสามปีก่อนที่อู่เคยพาอ้ายอันแน่มาแม่นจุดนี้แหละ ที่เคยพาอ้ายอันแน่มาแล้วไปเฮ็ดข้าวกินอยู่ที่เฮือนอัน อ่า เฮือนหมู่หั้นนะ ตอนนั้นหั้นน่ะ นี่พาทุกคนมา งามขนาด แบบเลิศเลิศเลิศ กำลังย่างไป ปีนี้น้ำแห้งขนาด ใช้ทุกคนเบิ่ง เลิศ พาทุกคนย่างไปเบิ่ง ป้ามันงามแท้ๆเดะ ตอนอู้มากับอ้ายอันแน่เมื่อสามปีก่อนนั้นยังบ่ได้ ยัง ยังบ่ได้น้ำแห้งปานนี้ ปีนี้น้ำแห้งขนาด เดี๋ยวพาทุกคนมาเบิ่งน้ำ แบบ เลิศ อันนี้ตอนสามปีก่อนถ้าไผได้เบิ่งคลิปอูตอนนั้นน่าจะเห็นเนาะ อี น้ำมันแห้งแล้วตอนนี้ อันนี้ก็เป็นงัวเป็นควาย
อู้ งามอีหลี อ้า อ้าอ้าอ้า ขี้ต้ม ขี้ต้มเปื้อนหมดเลย นี่ งามบ่ เบิ่งเด้อ แบบมันงามอีหลีเด้อันนี้เขาจะเอิ้นดอน ยามนี้เป็นยามแล้งมันก็เลย สีสันมันก็เลยแห้งแล้งหน่อยหนึ่ง เปื้อน เตียง วู้ งามปิ้งไก่ทาปลาแดก ว่าเสียงลมมันต้องเข้ากล้องไป
สอบแล้วนะอันนี้แม่ที่ได้ขาย
<laughs>
อันลักษณะตัด แถวติดไอ้นุ่ยหอนก็อยากพูดของน้องก่อน
เอ้ยสะออนเราเว้าเก่งเนาะ
โอ้ยกว่าเป็นอะไรแล้วกูอยากว่าเฮ้ย ฮะ ตบตีนตบมือขันแก้วขันกลางฮะ
ไม่อีเบิร์เสียบที่บอก
เสียอันเด้อ
เสียบตับ
<laughs> บ่เป็นเด้อดอกบ่บ่ได้บ่เห็น
โอ้ตาย
แกล้งมาแล้ว <laughs> อยู่เป็นลำ
บ่บ่ค่ะเขาจะเป็นลำ ถ้ากอกเหงื่อ
<laughs> เสียบตับ ป่านี้บ่ฟ้าวปิ้งแม่นบ่ถ้าปิ้งไก่สุกก่อนเนาะ อีแม่นห่อข้าวให้เฮาเลยเนาะ ห่อข้าวใส่ถุงให้ได้พรเด้เพราะว่ายามบ่ว่าบ้านนี้บ่มีอันมองซื้อกินว่าห่อข้าวเอาห่อ เออ เอาเอาห่อส้มให้ผู้ละห่ออีกได้หั่นเอาห่อข้าวให้เอาน้ำให้ได้อีกได้เพิ่นย้านบ่มีอันกิน
แม่กลับไปน้ำตู้แล้วก็แล้วน้ำ
เออก็ชนบทอีหลี <laughs>
เราไม่เคยมาวะนะ
แม่นว่ะเออ
สมพอแล้วเราเป็นห่อเข้าให้เนาะ
อันน้อย มันลิ้นเกมไล่หั่นน่ะ
เออ
มันเจ็บกระเพาะวันนี้มู่ยังคิดอยู่มู่กับส่วนมาเป็นซ่าเป็นซี่ท้องกับคดอยู่เด้หน้ายุ่งอยู่เกมก็ยังลิ้น กูได้ตักเขานะครับเอากินเขาครับเอาป้อนป้อนเขามือลูกมันลิ้นเกมปากมือนี่เป็นป้อนเขาลูกเขาหัวคนบ่ได้ว่าเออเปียลูกกูตายปากมือยังมึงเกมมึง ปากนี้มือนี่กูป้อนเขามันมือมันลิ้นเกมพ่อมันว่ามันก็เจ้ากูตีนเขี้ยมันบ่แค่มันตาย
<laughs> อยู่ท่าป ปิ้งไก่สุกก็กิน อุ้ยบรรยากาศงามขนาด
ครับไอ้ครับ ไฟไฟเปิด
<laughs> หมอพายมีไฟมีเบอร์ <laughs>
หัวเขาจะเจ็บมาดู ในกระ
อันนี้มีอันเดอร์ปิ้งไก่ อันนี้เป็นอันนี้มันเตอไก่เนาะปิ้งไก่ตำบักหุ่ง อันนี้เป็นประธานใหญ่เฮาเฮามาแล้ว
ดูแต่
<laughs> คำบ่ได้ผู้นี้เฮาคำบ่ได้ผู้นี้มื้อนี้เฮาบ่ได้กินข้าวเลย
ประธานใหญ่
<laughs> ประธานใหญ่
ป้าถึงเกมมาขนาด
เสียบ่ฮะเนาะมาลมพัดตุงตุงตุง
อยู่นี่ขาดตะบ่วง
<laughs>
แล้วลูก
เห็นเขาเจ้าที่มีการหนึ่ง
โอ้ใส่ซาก
เอาไม้อันนี้จะมาเป็นไม้เมียง
เอามึงปิ้งเตอร์แล้วอีนี่นะมึงปิ้งเตอร์แล้วกูก็เอาเตอร์ดีป้า
เออ
อืมเอาไม้ปิ้งเตือนเออใครแน่
บ้าว่าอย่างกูกูสุกปรกปานนั้นกูก็สะอาดอยู่ก็
จะอาบน้ำตามเดี๋ยว ล้างอะไร
กูก็เอาไม้ปิ้งเตอร์ซื่อๆเปิดเอาไม้อันนั้น ไม้นั้นบ่ได้ไม้ได้กินบ่ได้กินบ่ลง
อย่าอายเด้อเขาจะแม่แล้วเด้อ ที่หลังกินสีที่หาหาเด้อนะ
<laughs>
โอ๊ยบ่อายแล้วรุ่นนี้
วันนี้บ่มีอ่าง
กระเปี้ยงมาไปมา เดี๋ยวขายเครื่อง
กูไปขายเครื่องเจียงตี้
ถ้าประวัติศาสตร์มันจะมีเป็นเข้ากันละ
<laughs>
มันไปว่าคนหัวนั่นน่ะ
เอากินข้าวก่อนบัดนี้
อันอีตีกับอโหนผ่านไปกินแล้วมันลั่ง
<laughs> เป็นเวลาเกือบว่าจะสามสี่โมงแล้วสี่โมงแล้ว แล้วอูออกมาแต่บ้านห้าหนึ่งหกแล้วตอนนี้อูกินข้าวอยู่ห้าแล้วเราก็ไปเล่นบ้านหมู่ต่อน้อยนึงแต่อูบ่ได้อัดคลิปเนาะเกรงใจเพิ่นอูก็เลยออกออกมาเลยแล้ว ทีนี้อูจะไปบ้านน้ำมุงต่อเพื่อไปเอาข้อมูลอยู่บ้านน้ำมุงตอนนี้อ่ะอูนัดนายบ้านว่าประมาณสี่ห้าโมงอูจะให้ฮอดบ้านเพิ่นแล้ว เพื่อจะเต้าโฮมประชาชนเพื่อมาเอาข้อมูลอยู่บ้านน้ำมุงหันคืออูก็ได้ซื้อขนมซื้อเครื่องอหย่างหลายอย่างไปให้อ่านายบ้านเพิ่นไปไปกันต่อ เลย นี่อูได้มาฮอดบ้านแล้ว ตั้งแต่อูออกไปแต่เช้าประมาณจักโมงแม่ออกมื้อเช้านี่แม่ เจ็ดโมงอูเจ็ดโมงแล้วตอนนี้อูหากะฮอดเรือน เพราะว่าไปตั้งแต่เช้าๆพู้นไปเอาข้อมูล ก็คือนายบ้านน่าฮักขนาดนายบ้านบ้านน้ำมุงโคตรน่าฮักเลยพาไปเอาข้อมูลแต่ละเรือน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 ย่างไปแต่ละเรือนแต่ละเรือนเพิ่นพาไปหมดแบบน่าฮักอีหลีหั้นน่ะแล้วอูก็แบบอันเจียมันบ่พอแล้วอูเราไปปริ้นเอกสารอยู่ห้าหนึ่งหกแล้วก็เลยแวะไปลิ้นนำหมู่อยู่ห้าหนึ่งหกแด่มันก็เลยว่ามาค่ำแม่จักโมงแล้วแม่ตอนนี้ บ่ฮอดแปดโมงบ่ บ่ฮอดว่ะ ใช้เวลาดนเติบขี่รถทางโคตรเสียวเลยแต่ ฮะ เจ็ดโมงซาวนาทีประมาณจักทุ่มวะสองทุ่มวะเดี๋ยวนี้เจ็ดโมงซาวนาทีบ่ฮู้ว่าจักทุ่มภาษาไทย <laughs> ก็คือแบบทางมันก็คือดีดีก่อนแต่กี้ที่แบบเคยไปหั้นนะเพราะว่าไปตั้งแต่สี่ปีหลังเกือบสี่ปีห้าปีหลังพู้นเนาะแล้วเดี๋ยวนี้ทางเขาเจ้าก็เฮ็ดเป็นทางยางแล้วมันก็ดีก่อนแล้วแต่ว่ามันก็เฮาบ่ลืมทางเราก็ขับรถเราค่อยๆดีแต่อู่มีน้องชายไปนำน้องอู่ขับรถเออเก่งแด่แล้วอู่ก็เลยให้เลาพาไปเดี๋ยวมื้อนี้อู่ก็สิเก็บเอาข้อมูลได้แล้วแล้วอู่ก็สิเอาบ้านบ้านน้ำมุงอู่ได้แล้วพูแล้วบัดนี้อ่าวันศุกร์อู่จะไปบ้านน้ำยิ่งต่อเพื่อไปเอาข้อมูลแล้ววันอาทิตย์อู่จะกลับเวียงจันทน์เพื่อให้มันได้ข้อมูลให้มันได้หมดทุกอันแล้วอู่จั่งสิกลับเวียงจันทน์บัดเดียวหั้นนะเพื่อบ่ให้มันเสียเวลาหั้นนะ อาวันนี้อู่ก็สิไปอาบน้ำอาบท่าก่อนเพราะว่า เปื้อนมาหมดมื้อแล้วขี่รถไกลมันขี้ฟอกขี้ฝุ่นฝากทุกคนกดไลก์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อู่เด้อบ๊ายบาย